สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Tower of Fantasy นะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดให้เล่นได้ไม่นานมานี้เองนะครับผม ซึ่ง เหตุผลที่ผมมาเล่นเกมนี้เนี่ย ก็เพราะผมเห็นแบบดีใน Facebook แม่งแบบมีการถกเถียงกันเยอะมากนะครับ ใน community Genshin ว่าเกมนี้มันก๊อปไป ซึ่งผมก็ได้ทำการลองเล่นในเกมนี้ด้วยตัวเองแล้วนะครับ ผมก็คิดว่า มันก๊อปจริงๆหรอวะเกมเนี้ยมันไม่ได้ก๊อปเลยเว้ย คือแบบมันคือให้คนละ feeling กับ Genshin เลยนะครับผม คือผมเป็นคนเล่นทั้งสองเกมไงทั้ง Genshin ทั้งเกมนี้ ตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มาผมรู้สึกแบบ เกมเนี้ยมันไม่เหมือน Genshin เลยสักนิดนะครับผมมันถามว่าก๊อปไหมก็ก๊อปแค่แบบก๊อปนิดเดียวก๊อปแค่พวก skill ตัวละครก๊อปนิดแค่นี้ก๊อปแค่นิดนิดหน่อยเองอะ มันไม่ได้ก๊อปเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมส่วน gameplay แม่งก็แบบต่างกันลิบลับเลยนะ gameplay อะ ก็ประมาณนี้แหละที่ผมจะพูดเกี่ยวกับ Tower of Fantasy นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ลองเล่นก็มาลองเล่นกันก่อนได้นะครับผมคืออย่ามองเกมแต่ภายนอกนะมาลองเล่นกับตัวเองก่อนจะรู้ว่าเกมมันดีหรือไม่ดีนะครับผมอย่าไปเชื่อแบบพวกแบบคนอคติหรืออ่านในคอมเมนต์คนอื่นมานะครับลองเล่นด้วยตัวของคุณเองแล้วกันนะครับผมว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับผมโอเค แน่นอนซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของเกมนี้เนาะผมก็จะมาเปิดกาชากับเกมนี้นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าได้เลยนะครับว่าติดงอมแงมผมเล่นและติดงอมแงมมากเหมือน Genshin เลยในช่วงแรกๆคือตั้งแต่มีเกมนี้มาผมก็แบบนั่งสำรวจไงเนี่ย 100% ตั้งแต่แผนที่แรกแล้วแบบไอ้เชี่ยผมนั่งสำรวจแผนที่แรก 100% เลยคิดดูแล้วแบบยังมีอีกแผนที่ผมสำรวจอีกเยอะเลยอะคือแบบมันติดงอมแงมจริงๆนะเว้ยถ้าผมไม่ติดผมไม่ทำอย่างนี้หรอกนะครับท่านผู้ชมนะก็ไหนๆก็สำรวจมาเยอะแล้วเราก็มาเปิดกาชากันสักหน่อยนะครับผม อ่ะ มาซึ่งกาชาในเกมนี้มีทั้งหมดหลายตู้มากนะครับมีตู้ถาวร เป็นตู้ถาวรตู้เหลืองกับตู้ม่วงมีตู้ ของไอ เรียกว่าอะไรนะ relic relic นะครับผม ไม่ใช่ relic matrix เป็นอุปกรณ์ใส่อาวุธเนาะเป็น equip ใส่อาวุธเพิ่มความสามารถ แล้วก็ตู้ limit ของเนเมซิสนะครับผมเป็นตัวละคร limit ที่โคตรเก่งเลย แล้วก็มีตู้ของ matrix ของเนเมซิสอีกที่ต้องมาเปิดหานะครับ อ่ะในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับกาชาโอ้มันมีเยอะมากเลยตั้งแต่ที่ผมสำรวจมานะ โอเคซึ่ง rate กาชาในเกมนี้ถามว่าออกยากไหมออกยากยากออกยากมากผมบอกเลยว่าออกยากโคตรนะครับ ตู้เหลือง SSR โอกาสออกอยู่ที่ 0.7% นะครับสูงสุดคือ 2% นะครับผม include การันตีนะ และตู้ม่วงโอกาสออก SSR ก็คือ 0.3% คือตู้ม่วงเนี่ยคือตู้ฟรีเว้ยซึ่งโอกาสหาง่ายมากคือโอกาสออก SSR มันก็ต้องยากด้วยก็คือ 0.3 ซึ่งมันออกยากนะครับผม อ่ะเราก็จะมาเปิดตู้ม่วงกันก่อนเปิดตู้ม่วงเสร็จเปิดตู้ทองต่อตู้ทองเสร็จจะไปเปิดเนเมซิสกันต่อนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม อ่ะมาตู้ม่วงผมไม่เคยได้อาวุธทองจากตู้นี้เลยนะเพราะว่ามันได้ยากมากๆถ้าได้คือผมจะโคตรดีใจเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มที่ปกติแรกเลยดีกว่านะครับผมไป ถ้า SSR แตกตู้นี้นะ ผมบอกได้เลยว่าดวงโคตรดี แต่ออกยากอะออกยากจริงๆ เนี่ยออกถ้าจะออกก็ออกแค่ม่วงเนี่ย ซึ่งม่วงก็เป็นแค่ SSR แบบที่คนอื่นก็มีกันทั่วบ้านทั่วเมืองอะ อันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์อัพเลเวล อัพของ อัพอาวุธเนาะ ตัวนี้มีทั้งมีของเยอะอะ โอเค ได้นี้เนาะ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ออกยากจริงๆนะ SSR ตู้ม่วงเนี่ย อ่ะไปกันต่อ มันหวังยากว่ะตัวเนี่ยหวังยากจริง นี่ไง แล้วก็ฟ้าล้วนไปเลยดิ โอ้โห ดูมันทำกับผมดีเกม <laughs> ไม่ได้ทำมันเป็นอย่างนี้แหละปกติ ตู้ม่วงอ่ะ มันหวังอะไรได้วะ มันหวังอะไรไม่ได้เลย ถ้าจะออกจริงๆนะ คือดวงคุณจะดีมากๆเลยนะรู้ป่ะ มา ออกอะไร ฟ้าแก้วเหรอ ขนาด SR ยังไม่ออกให้ผมอ่ะ ดูดิ <laughs> แล้วก็ออกอะไรอย่างนี้ให้ตลอดเลยอ่ะ เห็นป่ะ โอกาสออกมันน้อยมาก SR ออกแค่ 3% เอง SSR ออกแค่ 0.3 คิดดูแล้วกัน เป็นตู้ที่แบบ <laughs> ทำมาให้แบบดวงคนดวงดีเท่านั้นถึงจะเปิดได้อะ ม่วง โอเค ก็ยังดีได้ม่วงนะ ก็ถือว่าดี 3% โอเค หอกสายฟ้านะ ไปกันต่อ ให้ตายเถอะ <laughs> จะได้ยากได้เย็นอะไรขนาดนี้วะ SSR โอ้โห ฟ้า และทีนี้คือฟ้าล้วนนะครับ ไม่ต้องพูดเลยฟ้า อ่ะ ต่อกันยาวๆ โอ้โห อันนี้ก็ฟ้า เห็นปะ ตู้เนี่ยมันหวังอะไรไม่ได้เว้ย นอกจากคนดวงดีเท่านั้นถึงจะเปิดได้ ซึ่งมันไม่ใช่ผมแล้วหนึ่งคน ไม่ใช่ผมแน่ๆ ม่วง <laughs> ม่วงอีกแล้ว โอเค ก็ยังดี อ่ะ เหลืออีกกันไม่กี่รอบนะครับผมตอนนี้ ฟ้า โอ้โห หวังอะไรได้บ้างวะเนี่ยตู้เนี้ย มันหวังอะไรได้ มันหวังอะไรไม่ได้เลย ฟ้าอีกแล้วเหรอ <laughs> โคตรของโคตรเกลือเลย ม่วงหน่อยม่วงหน่อยขอให้เห็นม่วงอ่ะอย่างน้อยก็ได้ม่วงเว้ย มา โอเคคาถาฮิวนะครับผม โอเคตู้ม่วงก็หมดกันไปแล้วต่อไปตู้เหลืองนี่แหละตู้เหลืองเนี่ยโอกาสออก SSR เยอะกว่านะเว้ย 0.7 นะเยอะกว่า 0.3 นะเว้ยเข้าใจป่ะดังนั้นต้องออกให้ผมนะ ไป มาขอเลย SSR จริงๆม่วง ม่วงว่ะ โห อะไรวะ ได้อะไรเร็วๆอาวุธม่วงอะได้อะไรเร็วๆธนูอีกแล้วผมไม่ได้ใช้ธนู ถ้าจะเอานะเอาค้อนกับเอาคาถาฮิวมาดีกว่าผมบอกเลยได้เลยนะว่าค้อนกับคาถาฮิวอะดีมากเลย มา SSR ม่วง แดงใหม่ชี โถ่เอ้ย ได้อะไรอ่ะขอคาถาฮิวก็ได้ค้อนก็ได้ โอ้ปืนโอ้โหไม่ใช่ทั้งสองอย่างแล้วผมไม่ได้ใช้นี่ด้วย โอ้โหเห็นแล้วเพียเลย ม่วงแล้วเหรอโอเคม่วงก็ม่วงยาวๆอ่ะ ทาง SSR มันจะไม่ออกแล้วแหละถ้าจะขนาดนี้นะ SSR แบบ no ไม่ออกให้มึงหรอกอะไรเงี้ย อีกแล้วเหรอธนูกูบอกว่าเอาคาถาฮิวไปก็ค้อนมาโอ้ตายแล้ว หมดสุดท้ายของตู้เหลืองนะครับผม ม่วงเชี่ยไม่แดงเลยเว้ย อะอะไรคาถาฮิวหรือค้อนไหม โอ้โหเออโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยอันเนี้ยค้อนใช้ได้นะครับผม โอเค หมดไปแรกกับตู้เหลืองกับตู้ม่วงต่อไปเป็น main course ของเรานะครับผมนั่นคือตู้เนเมซิสนั่นเอง ผมอยากได้เธอมากนะครับเพราะว่าเธอโคตรจะเก่งเลยแต่ก็หวังจะได้ไหมวะ โอกาสได้ยากมากเลยนะเนเมซิสอะรู้ปะได้ยากอยู่ได้ยากอยู่ แต่ก็หวังไว้เลยสูงว่าจะได้นะครับผมในคลิปนี้นะ อ่ะมาโมติแรก ม่วง ม่วงไปเยี่ยวโอเคมาม่วง ม่วงก็ม่วง มาได้อะไรวะ โอ้โหช้าจังอะ ออกดีม่วงอะ สีม่วงได้อะไรวะแล้ว โอเค thank you คาราฮิว ไปรอบต่อไปนะครับผม ม่วงชี โอ้โหไม่แดงเลยวะ SSR ไม่โผล่ให้เห็นเลยอะ ได้ยากนะเลยเหรอ SSR โอ้ปืน อุ้ยคาราฮิวเอาตันแล้วโอเคคาราฮิวตันแล้วก็ไม่เป็นไร โอเค แต่ละอย่างที่ได้มานะแม่งใช้งานไม่ได้เลยสักอย่างนึงให้ตายเถอะอย่างเศร้าเลย มาอัปเกรดกันก่อนแล้วกันเพิ่มดาวเพิ่มดาวนะ มีอะไรว่าหอกก็ได้มาเพิ่มฮะ2อัน หอกขัดอีก2ก็ตันแล้ว6ดาวโอเค แล้วก็ค้อนอันนี้ก็เก่งนะครับอีก3อันโอเคค้อนได้ขาดเยอะอยู่ ธนูเนี่ยตันยังวะได้อย่างเยอะตันแล้วรู้เรื่อง โอ้โห อ่ะ แล้วก็ปืนได้เยอะอยู่นะปืนเมื่อกี้ อีกอันเดียว ก็ขาดอีกไม่กี่อันขาดนิดเดียวเอง ก็ต้องการปืน1ค้อน3หอก2ก็จะครบทุกอย่างแล้วนะ L SR โอเค ต่อไปเสียเพชรแล้วนะครับผมเนเมซิสถ้าจะออกให้ผมก็ออกให้เลยนะอย่าหมกเม็ด มา เนเมซิสออกให้เลยเร็ว SR แตก มาม่วงอีกแล้ว โอ้โหส่งม่วงมารัวๆเลยเว้ย เอา ค้อนโอเคสวย โอ้โห มอติดต่อไปนะครับผม ไม่มีแดงโหอ่ะ SSR คือไม่คิดจะออกให้เลยอ่ะดูดิ ดวงอย่างซวยนะครับในคลิปนี้ โอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ย หอกโอเคก็ยังไม่ตันได้อยู่ มอติดต่อไป ลุย ม่วง ไม่มีแดงโผล่จริงเหรอ ถามจริงนะ หอกโอเค มาสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผมว่าทีนี้ หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนนี้ <laughs> ร้าย SSR ก็ไม่ออกให้ผมสุดยอดจริงๆ ออกแต่อะไรไม่รู้เนี่ยแม่ง ปืนโห ก็ยังขาดอีกอะ <laughs> ขาดอีกเยอะเลย แหมคลิปนี้ดวงซวยจริงๆนะผมบอกเลยว่าคลิปนี้โคตรดวงซวยอะ หอกตันเลย ได้ค้อนบ้างไหม ได้อันหนึ่ง แล้วก็ปืนก็ตัน เหลือแต่ค้อนแล้วที่ยังไม่ตันโอ้โห แม่งอยากได้เนเมซิสอะเพราะว่าอาวุธเนเมซิสมันเก่งนะครับผมในการฮิวนะคือโคตรดีเลย ตอนนี้ผมก็ใช้เซตนี้อยู่นะแล้วก็ตอนต้นเกมก็เปิดได้หอกโคโค่ซ้ำด้วยแม่ง อ๋อถ้าถามผมว่าผมเล่นอยู่เซิร์ฟไหนนะครับผมเล่นอยู่เซิร์ฟโคโค่ในเอเชียแปซิฟิกนะครับผมท่านผู้ชม ถ้าใครเล่นเซิร์ฟเดียวกับผมก็บอกผมด้วยนะครับผมเพราะว่า เซิร์ฟนี้มันก็เล่นกันชิวๆแหละมันไม่ได้แข่งขันอะไรกันขนาดนั้นนะเหมือน Odyssey อะ Odyssey ผมไม่ได้เล่นเพราะว่าคนมันเยอะแล้วก็รอคิวนานผมไม่เล่นเลยแล้วผมก็เลยมาเล่นโคโค่ในเอเชียแปซิฟิกนะเพราะว่าเห็นเซิร์ฟมันโล่งดีแล้วก็ การแข่งขันก็ไม่ค่อยสูงอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ย ranking ก็แบบ เลเวลของเราก็ไม่ได้ห่างกันแต่ห่างกันแค่ CS เองค่า CS นี่ก็แบบห่างกันนิดนึงนะครับผมของอันดับ1กับอันดับ2เนาะ ก็ยังตามทันได้ถ้าพยายามทำของนะ อันนี้ก็เป็น achievement อันนี้อะไร อันนี้ก็ยังไม่มีคนนะอ่ะ อันนี้หอคอยเซิร์ฟผมก็มีคนแบบหอคอยก็เก่งบางคนนะ ประมาณกี่คนวะหอคอย เอางบเติมน้อยแล้วกันถ้าเติมน้อยอ่ะก็ประมาณ50กว่าชั้นเองเซิร์ฟผมนะ50-60เนี่ย แล้วก็พวก top เซิร์ฟก็119ชั้น ก็ แข่งขันกันนิดเดียวไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แล้วก็กิวก็ อยู่อันดับ11แล้วกิวที่ผมอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เกลือ ไอความเกลือนี่แม่งสุดๆจริงๆว่ะทำอะไรไม่ได้อะ ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะแม่งเกลือก็คือเกลือ โอเค เดี๋ยวผมก็ไปทำของเพิ่มแล้วก็ไปสำรวจเพิ่มนะครับ หลังจากนี้ก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิมอีก โอเคนะครับท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ